สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น QA QA มาแล้วนะครับผม ไปเป็นเพื่อนเราได้ใน Line Official นะครับ สามารถเข้ารับข้อมูลสื่อสาร หรือสินค้าที่เข้ามาใหม่ในร้านในแต่ละวันได้นะครับ สินค้าที่ร้านผมไม่ได้มีแต่มีดพับอย่างเดียว มีหลายอย่างเลยครับ มีสินค้าขายหลายอย่างมากมาย เราก็จะทยอยลงให้อย่างเอ๊ะพี่มีแต่มีดไม่ใช่แต่ทำไมมีวันนี้มีไฟแช็กซิปโป้มีผมก็ลงให้ดูนะครับ หรือ สินค้าขายดีมาก เข็มธงฮะ เข็มธงติดเน็กไทขายดีมากนะครับ ใครจะเชื่อ มาซื้อได้ที่ร้านเนี่ยเป็นเข็มแบบอย่างเงี้ย นะก็เอาไปติดธงติดอะไรเวลาคุณไปประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีที่ร้านมีขายนะ ชิ้นละ 95 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามา เสื้อยืดก็มีนะครับ เสื้อยืด Foxman Gear ก็จะมีเสื้อยืดลายสกรีนต่างๆนะครับตอนนี้สต็อกมันอาจจะไม่เต็มแล้วก็สอบถามเข้ามา ถ้าไม่ซีเรียสก็ตัวละ 150 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะครับ สบายๆกันนะครับ ไซส์มีตั้งแต่ S M L XL นะครับ ใส่สบาย เสื้อแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยซื้อฝากใครก็ได้นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสมากๆ เราจะมีของเล่นทุกวันเลยนะครับ เอ้ยพี่ สีสกรีนสีนี้เสื้อสีดำ XL มีไหมอ๋อหมดครับ แต่ว่าสีน้ำตาลลายนี้ XL มีเอาอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ของไปในวันเลย แล้วแต่นะครับอ่ะ มากับคำถามเพื่อนๆนะฮะ background จะเปลี่ยนไปในแต่ละวันนะครับ ตอนนี้เสียงเงียบลงแล้วนะ ผมย้ายออกมาจากอีกห้องหนึ่งแล้วนะครับ ห้องนั้นเสียงมันดังมาห้องนี้หน่อยนะครับจะเปลี่ยนมุมกล้องเปลี่ยนอะไรทำไปเรื่อย เอาอะไรมากเอาอะไรกับกู <laughs> อ่ะ เพื่อนเขาถามมาครับคำถามของเพื่อนเขาถามไม่ยากนะครับ แต่สินค้าที่เขาหาซื้ออยู่นั้นที่ร้านผมมันหมดนะฮะ เขาถามมาว่า เหล็กเขาดูที่วัสดุของใบมีดนะครับ เหล็ก 9cr14mov มั้งผมจำไม่ผิดนะ กับ เหล็ก 14C28N อะไรอย่างเงี้ยในมันอยู่ในมีดของ SRM ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ก็คือรุ่นหนึ่งใช้เหล็กเบอร์หนึ่งอีกรุ่นหนึ่งใช้เหล็กอีกเบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาถามว่าตัวไหนมันดีกว่ากัน ผมตอบอย่างนี้นะฮะ กลุ่มเหล็กที่เขาทำมีดผมถ้าใครดูสักพักหรือไปย้อนหลักกลับดูนะครับ ก็จะเริ่มรู้ว่ามันเริ่มแยกออกเป็นหลายๆหลายๆกลุ่มนะครับ กลุ่ม budget กลุ่มล่างเลยนะครับ ในแต่ละกลุ่มอันนี้คือกลุ่ม budget steel อันนี้ 12C27 นะครับ เป็นเหล็กบริษัทเดียวกับ i14C28 นั่นแหละเหล็กแซนวิกนะครับ เหล็กสวีเดน คือโรงงานที่เขาทำเหล็กผมเรียกมันเหล็กนะจริงเป็นสแตนเลสโรงงานที่เขาทำเหล็กเนี่ยมันมีหลายโรง เหมือนโรงผลิตรถยนต์น่ะ ค่ายนี้ค่ายนี้ค่ายนี้มันรถยนต์มันมีหลายโรงงานผลิตไง เหล็กก็เหมือนกัน โลหะก็มีหลายโรงงานผลิตไง ยี่ห้อนี้ บริษัทนี้มีแลนไปใช้ 14C27 ในการผลิตก็ไปเบิกมานะครับ หรือ นี่มีดบัคอย่างเงี้ยมีดบัคเขาไปเบิกอะไรเบิก 420 HC ก็อีกโรงนึงก็ว่าไป นี่ ก็เบิกมานะครับเพราะว่า มันมีหลายๆโรงงานไงแล้วก็มีแต่ละยี่ห้อก็บางบริษัทก็ ผลิตเองอบชุบเองเหมือนบัคอย่างเงี้ยเนี่ยผลิตเองอบชุบเองเขาก็จะมีเป็นสูตรของเขานะครับ หรืออีกรุ่นหนึ่ง นี่ผมเทียบไปดูก่อน ไอ้ 420 HC กับ 12C 27 หรือ 14C มันพอๆกัน เขาเทียบมันคือสเปคกับสเปคพอๆกันไอ้ 14C 28 อาจจะโรงงานเดียวกับเป็นบริษัทเดียวกันกับไอ้เนี่ยก็จะมีสินค้าหลายๆ item ออกมามากมายนะครับไอ้ตัวนี้ก็ 420 HC ก็มีสินค้าออกมาอีกมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็มาเทียบคือมันพอๆกันมันก็คือกันแหละนะครับที่คือกันก็คือ ทื่อปกติรับง่ายอย่าเรียกว่าทื่อง่ายเลยทื่อปกติอ่ะใช้ไปเดี๋ยวก็ทื่อแล้วสะบัดสะบัดก็รับได้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องความแข็งความแข็งความคงทนอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องถ้าแบบชัดเจนนะต้องแยกกันไปอีกเลเวลนึงเป็นพวก middle class นะครับเมื่อกี้เป็นพวก first class ไปแล้วนะครับหรือ budget steel นี่ไม่ใช่ first class first class คือ top ใช่ไหมเป็นแบบ สามกลุ่มแล้วกันกลุ่มล่างกลุ่มล่าง อันนี้ได้ที่2อะไรเงี้ยเนี่ยอันเนี้ย S30V อย่างเงี้ยอันนี้เหนือกว่าปกตินะครับเหนือกว่าปกติคือ อยากได้มีดที่คมทนกว่าไอ้เมื่อกี้ แต่ก็ อยากให้มันดีกว่านิดนึงอ่ะคือเราอยากได้ของที่มันแบบแข็งแกร่งกว่าไอ้ตัวฐานล่างเมื่อกี้นิดนึงอ่ะเขาก็เลยทำ S30V ออกมาอันนี้ก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง2กลุ่มนี้แตกต่างกัน ทื่อยากรับยากโอเคไหม ทีนี้อีกกลุ่มมันก็มีขึ้นมาอีกนะผมจะไม่หยิบมาพูดตอนนี้นะครับ ทีนี้พอไอ้ของเหมือนกันเนี่ย เวลามันเทียบแบบมันเทียบยากนะ พอมันเทียบยากปุ๊บผมให้ไปดูอย่างอื่นเช่น คุณเคยเห็น ไอ้รถนาวาร่าไหมกับรถวีโก้อ่ะ ถ้าเอานาวาร่ากับวีโก้มาวิ่งแข่งกันน่ะ มึงเอ้ย สองรุ่นนั่นน่ะแม่งพอกันเลย เห็นป่ะนาวาร่ากับวีโก้วิ่งแม่งพอกันเลย แข่งกันยังไงอ่ะเอาสนามไหน ช่วงลงมันคลาสเดียวกันน่ะมันพอๆกันมันแข่งกันชนะแข่งกันแพ้เพราะฉะนั้นดูอย่างอื่นเฮ้ยดูศูนย์บริการดิเฮ้ยดูเฮ้ยรูปร่างเป็นยังไงวะเฮ้ยดูล้อดิเฮ้ยเราชอบดีไซน์แบบนี้ไหมเราไปดูอย่างอื่นเฮ้ยถ้ามีดมันเหล็กพอๆกันตัดเรื่องเหล็กทิ้งพี่แม่งบอกพอกันดูรูปร่างเฮ้ยเราชอบรูปร่างแบบไหนวะ เฮ้ยแบบนี้สวยไหมน้ำหนักเป็นยังไงจับดูซิเข้ามือไหมถ้าเราจะต้องซื้อแค่เล่มเดียวแล้วนานๆเราซื้อทีเราก็เลือกดูหน่อยเฮ้ยราคาเป็นไงวะ อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ลองดูอย่างอื่นเปรียบเทียบดูสิมันไม่เบื่อไม่เมามันพอๆกันเลยนะมันไล่ๆกันมานะครับแต่ถ้าลงพี่ เจาะ ได้เจาะให้ 9CR คือตระกูลสแตนเลสหรือเหล็กพวกนี้ถ้าคุณดูดีๆนะมันจะมีกลในการดูอยู่ถ้าเลขยิ่งเยอะเช่น 9CR 8CR 7CR 9CR จะดีที่สุด คาร์บอนแม่ง 0.9 เห็นนะ 12C 14C 14 ดีกว่ามันมีธาตุเจือมากกว่าแต่มันก็ยังอยู่ฐานล่างอยู่ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยลองไปเทียบกับอย่างอื่น หรือถ้าในกลุ่มเดียวกันนะครับในกลุ่มเดียวกันเลยนะ อย่างเงี้ยมันมี S30V แล้วมี S35VN S35VN จะดีกว่านี้จึงหนึ่ง เปรียบเสมือนคุณเอา 14C28 มาเทียบกับ 8CR ไม่ใช่ 9CR นะถ้า 9CR มันจะพอๆกัน ถูกไหมถ้าเป็นนาวาร่าก็นาวาร่าตัวท็อปขับ4วีโก้ก็วีโก้ขับ4แม่งก็ชนกันอยู่ดีชนกันอย่างเงี้ยมันพอกันเลยอ่ะนะครับแต่มันก็ยังอยู่ในกลุ่มล่างอยู่มันยังไม่รถญี่ปุ่นโอ้โธใช่ปะ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพอีกทีนะเอาแบบง่ายๆเลยอันนี้ผมฟังเข้ามานะผมไม่รู้นะ มึงจะไปบอกใครนะรู้กันสองคนกูฟังเข้ามาล้วนๆนะ ใครชอบแบบบริการนวดนวดไทยนวดอะไรเงี้ยมันมีรู้กันสองคนนะมึงอย่าเล่าให้ใครฟังนะ มันมีบริการนวดไทยอะไรเงี้ยเข้าไปก็ชั่วโมงเท่าไหร่300 150ว่าไป2ชั่วโมงว่าไปนวดไทยนวดคลายเส้นว่าไปก็จะมี ใช่ไหมก็จะมีค่าบริการอยู่แต่มันจะมีหมอบางประเภทเลือกหมอได้ด้วยนะมึง อย่าไปบอกใครนะฟังเข้ามา มันเลือกได้ด้วยนะ แล้วมันจะมีแบบแบ่งเป็นราคาเลยนะเฮ้ยกลุ่มนี้ก็ราคาหนึ่งอันนี้ก็อีกราคาหนึ่งอันนี้ก็อีกราคาหนึ่งนะ มันไม่เหมือนกันนะสามแก๊งนี่มันไม่เหมือนกันนะ ยกอย่างให้ฟัง ถ้ามาแก๊งเนี้ยราคาหนึ่งกลุ่มนี้เลย มันก็จะพอๆกันใช่ไหม ก็จะพอกันคุณภาพพอๆกันแล้วแต่ตามบุญตามเวรตามกรรมของมึงตามวิชาของมึงก็พอๆกัน อีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะแบบ พอๆกันอีกแต่มันพอๆในกลุ่มนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบ่งเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพี่ ไอ้กลุ่มเนี้ย เอามันต่างกันยังไงว่ากูตอบไม่ได้จริงๆแต่ตอบได้ตามประมาณนี้เหมือนเลขเบอร์อันนี้ตามบุญตามกรรมนะมันไม่เหมือนเหล็กมันมี 8CR กับ 9CR ถ้าแยกกันทางเคมีเอาทางคนก็ยังพอได้แต่ถ้าเป็นพวกงานบริการนี่ผมก็ ไม่รู้นะไม่คอมเมนต์นะแล้วแต่บุญใครบุญท่านนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้กลับมาที่เหล็ก <laughs> กลับมาที่เหล็กนะฮะ ซื้อมีดยังได้มีดกลับบ้านนะ ถ้าไปนวดไม่ได้เหี้ยอะไรเลย นี่นะครับ ถ้าเป็นตระกูลพวกนี้อย่างนี้ คนก็จะถาม S30V S35VN S45VN อะไรดีกว่ากัน ถ้าเอาหลักของผมไปดูก็คือ ตัวเลขยิ่งมาก ยิ่งคุณภาพสูง ตัวเลขยิ่งมากยิ่งคุณภาพสูงราคายิ่ง แพง ไม่แพงไม่ได้ มันต้องทำให้แพง ไอตัวแพงๆไอ้กุ๊บมันเอาไว้ขายคนมีตังค์อีกระดับหนึ่ง ที่แบบ คือความต่างของเงินกับคุณภาพสินค้ามันไม่ได้ต่างกันอย่างนั้น โอเคไหมเช่น ไอ้นี่3,500อย่างเงี้ย3,500มีดนะ3,500นะ ไออีกอันหนึ่ง4,500เฮ้ยมันขึ้นมาแบบ 50% เลยนะเว้ย แต่ความแข็งไม่ได้ขึ้นมา 50% นะ ความแข็งของมีดนะ ความแข็งของมีดนะเว้ย มึงอย่าไปคิดอะไรเยอะนะ ความแข็งของมีดมันไม่ได้ขึ้นมา 50% มันอาจจะขึ้นมาให้คุณแค่ 10% เท่านั้น แต่มันบอกได้ว่า กูมีอ่ะกูมีอ่ะ มีเปล่า กูมีอ่ะ ไอ้กู S30V กูมีนะ Spyderco ด้วยนะแมงมุมนะ ใช้จะมีดจีนลองซื้อมีดนี่มันลงไหมอะไรอย่างเงี้ย วันดีคืนดีเอาวะซื้อแม่งสักเล่มไอ้เหี้ยไหนๆจะตายห่าอยู่แล้วเป็นมะเร็งขั้น3ซื้อมีดเล่มแม่งเลย นี่ สบายใจละวันนี้มีเข้าตรวจมะเร็งเว้ยหมอผลหมอบอก50-50 แวะซื้อมีดสักเล่มว่าอยากซื้อมานานแล้ว หมอบอกว่าคุณไม่เป็นมะเร็งแล้วสบายแล้วกูได้อยู่กับมีดเล่มอีกนานแล้ว คุณเป็นมะเร็งโอ้ก็สบายอีกอยู่กูได้ซื้อแล้วก่อนกูตายกูเป็นมะเร็งนี่อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีความสุขจะลงใจขอซื้อกันไปเถอะน้องๆสวัสดีครับ